มากับเพื่อนเรานะครับคนดูตอนนี้บวกได้ดิครับ เฮ้ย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 เอ๊ะเสื้อเขียวนี่จาก จี ที เอ ห้าหรือเปล่าวะ <laughs> ลากหัวโนตึงลากหัวโนตึงสวย โยซาบดีวิรุ่นเมกาดีวิรุ่นดูไบดีวิรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Free City นะท่านผู้ชมนะเออเป็นเกมแนวคล้ายๆกับตัว จี ที เอ Roleplay เลยนะท่านผู้ชมนะเออเกมนี้ก็เปิดเล่นอย่างเป็นทางการเรียบร้อยนะครับในเซิร์ฟฟิลิปปินส์นะวิธีการดาวน์โหลดก็คือย้ายไปที่ store ฟิลิปปินส์นะหรือว่ากดที่ลิงก์ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปก็ได้ผมทำสอนไว้นะวิธีการดาวน์โหลดนะฮะ มาว่าคนดู เราจะมาเล่นสักหน่อยนี่มัน quest อะไรวะเดี๋ยว มันให้เรามาไหนนี่มันให้กดอะไรนี่ขึ้นรถอ๋อกดขึ้นรถโอเค เอาไหนอะ ไหนอะเมื่อกี้เนี่ยมีให้กดขึ้นอยู่เอ้ย โอเคไป ทำ quest สักหน่อยละกัน ขับขับรถไปตามจุดก่อนนะฮะท่านผู้ชมนะ ก่อนหน้านั้นนี่มันมีชื่อเกมชื่อว่า City of Outlaw นะท่านผู้ชมแล้วมันก็เปลี่ยนใหม่นะครับเป็น Free City นะเป็นเกมแนว roleplay เหมือน จี ที เอ วี ไฟว์ เอ็ม เลยนะฮะ อ้าวเรื่อง วู้ฮู้ มาเว้ยมาเว้ย ไปที่อู่ซ่อมของเคโอเค ครับ ลงมาฮะ หนีทำ quest สักหน่อย มีนี่ให้ดูดาคนดูมี cutscene ให้ดูดาอะไรดานะคนดูนะ โคตรเท่กดข้ามเลยแล้วกัน เฮ้ยโอ้ เอาปืนออกมากันนี้ นี่เอาซะ สวยครับพี่ สวยครับพี่ เอาดิลากหัวโนสองครับคนดู
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เปิดให้เติมแล้วเกม Call of Duty Warzone Mobile ในราคาประหยัดและถูกสุดๆ แอดไลน์ Richman Shop X อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ หรือจะเติมเกมอื่นๆในเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ บัตรเติมเกมคุ้มๆ รับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ทันทีพร้อมบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึง สิบ เดือนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูกเติมง่ายเติมไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น
โอ้ ไหว วู้ฮู้ ตึงจัดเอื้อ นี่เข้า cutscene นะคนดูนะ เย่ขับรถปั๊บ มีอย่างกระทันหันโอเค ไปไปไป อูปาโก้ระหว่างขับรถ อ้าวเรื่องอ้าวเรื่อง เฮ้ยเกมมันเปิดเพลงหรอวะแป๊บนึงนะคนดูนะ เดี๋ยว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  กดปิดเพลงก่อนอ้าวทำไมมันลงมาตรงนี้ล่ะ วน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 เฮ้ยอยู่ๆเกมก็เปิดเพลงนะ <laughs> กูจะรู้อ่ะเกือบติดลิขสิทธิ์คนดู เอาเว้ยเอาเว้ยไปครับ อืมโอ้แรงจัดแรงจัดโอ้ย เย้ very good อ้าวเรื่องขี่ไปก่อนนะครับคนดู เดี๋ยวเราจะไปจุดตรงนู้นกันนะครับตาม quest นะท่านผู้ชมนะ โอเค ข้ามเลยครับคนดู นี่โอ้โหแนว จี ที เอ จัดเลยนะคนดูผมบอกเลยเกมนี้ เฮ้ยอะไรอ่ะแข่งรถเหรอ วาจาเฮก กำลังจะกดปิดเพลงเลย เอาดิ เฮ้ยแข่งกับใครวะนี่แจ็คสันโนตรึงซะด้วย ยังกับคล้ายเอ็กซ์ตรีท <laughs> เอาเว้ยเอาเว้ย ดิฟฮับนี่ เอาว่าตึงจัด ขวานะขวาคนดูอืมเอ้ย สวยสวยโอ้ เอาดีเอาดีเส้นชัยอยู่ใกล้แล้ว ในตัดไม่มีเหตุกดนะเกมนี้ เย้ อ้าวเรื่องคนดู มาเว้ยมาเว้ยกดข้ามเลยครับ นี่ได้รถมาใช้งานนะครับ สวย ผมปรับตั้งอันนี้ก่อนแป๊บนึงปกติเสียงเพลงไม่ควรมีนะดนตรีผมกดปิดก่อนเลย โอเค มา ไหนไปทำอะไรไปขึ้นรถคันนี้เหรอโอ เค
Let's head back to the car repair shop.
quest ต่อ quest ต่อไปนะท่านผู้ชมนะ
I've got a stack of parts waiting for you. We can make this car even better.
ลงไปครับพี่ รถซิ่งจะวิ่งเว้ย
I know you had a rough time in prison, even if you didn't say anything.
เอาว่าเอา ว่าตึงจัดสลัดบอก
Countless times to apply for a visit and never got approved.
อืมเฮ้ยโคตรซิงรับรองว่าซิงวู้ฮู้ เฮ้ยโอ้วิ่งโคตรดีคนดู
I had to watch every meal
ดิฟครับสวย
For a while, I slept with one eye.
เอาดิเอาดิ
Thanks to those bastards, they basically turned me into a special ops guy.
ตึงจัด
The Iguana Gang, man. They don't even see us as a threat.
สวย มาทำ quest กันนะท่านผู้ชมนะรอบนี้
Just the opposite. I'm gonna totally destroy them.
นี่มาหาคีนะครับ
The original configuration.
เย่กดรีโมทก่อนนะยานพาหนะคืออะไรอะอัปเกรด อี ซี ยู ว้าว very good อ้าวเรื่องนี้อัปเกรดรถอะไรได้นะมีระบบโทรศัพท์ด้วยนะท่านผู้ชมนะเกมนี้
Your house. I'll give it back to you.
ไป quest นู้นต่อนะครับเดี๋ยวผมขึ้นรถก่อน
Back and get changed. Have a few.
กดเรียกรถ นะฮะ
Let's start all over, bro. Chances are everywhere.
ไปเพื่อน
We can always make a comeback.
โคตรึง เอาว่าเอาว่า เฮ้ย ดิฟครับ สวย ตึงเกินพี่โคก เย้ นี่ very good มาเดินเข้ามาในนี้ก่อนนะครับ ครับกดเข้าไปครับ เอาจัดเอาจัด เมืองแกจะกระจะกระเอาผาดกดนอนครับ อันนี้น่าจะเป็นการ save นะคนดู
Hey, I've got intel that the Iguana Gang wants to blow up your car repair shop.
โอเคกดยืน ขึ้นก่อน รับโทรศัพท์ก่อนนะคนดูนะ
What do you know?
Call me back when you are ready.
โทรศัพท์โทรศัพท์
Hello? Hello? Damn it!
ออกไปข้างนอกก่อนนะครับ Damn it วางการเธอกันกับปีศาจเธอก็ไปเลยเธอก็เธอก็เอาผาด เย้มาแล้วเว้ยวู้ฮู้ นี่รับ quest รับ quest นี่ได้ของมานะครับ โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ใส่ซองปืนใส่ของใส่อะไรพวกนี้ก่อนนี่กดแตะใส่ก่อนอาวุธปืน เรียบร้อย สวยครับโอ้โห นี่เกมถือว่าใช้ได้อยู่นะเนี่ยคนดู
หากคุณกำลังสนใจหาเว็บเติมเกมราคาถูกอยู่แล้วก็ นี่เลย Richman Shop เว็บผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ราคาถูก การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามถึง สี่แสน คน มีเกมมากมายให้ได้เลือกเติมเช่น Roblox Free Fire พับ จี Mobile อาร์ โอ วี Call of Duty Mobile Call of Duty Warzone Diablo Immortal Valorant Age Racer Sausage Man Overwatch Genshin Impact LOL Identity V Ragnarok Mobile บัตรกำนัลและบัตรเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมเกมแบบคุ้มๆสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง นึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม หากใครไม่อยากพลาดข่าวสารโปรโมชั่นเติมเกมดีๆ ไปติดตามกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop หรือ Facebook Richman Shop Line at Richman Shop ถ้าอยากเติมเกมคุ้มๆราคาถูกนึกถึง Richman Shop
นี่ เอาจัดเอาจัดคนดู เย้ โคตรบึ้มอ่ะคนดู <laughs> อาร์ พีจี
Who the hell are you?
You can call me Elena.
โอเคกดรับ
I use an Iguana Gang hideout in the Willen Apartments near the auto repair shop, and we are ready to kill Kay.
ยิงได้นะคนดูอันนี้ เกม
Why should I believe you?
You can doubt me,
What's I believe you โอ
or you can check it out yourself.
้ ถอดอาวุธชั่วคราวแป๊บนึง โอเค quest มาแล้วนะครับ กดเลือกรถมาก่อนนะ เกมนี้เล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะคนดู แต่นี่ผมเล่นอยู่ในโหมดออฟไลน์อยู่นะครับ มีภาษาไทยนะเกมนี้ เย้รับรองว่าซิ่ง เอ๊ะผมว่าผมปรับแบบกราฟิกสูงสุดอยู่นะคนดู เดี๋ยวขอลงรถก่อนดิ เอ่อโอ้แต่ว่ารูปแบบพวงพวงอะไรเนี่ยกดเลือกอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่เลยอ่ะ นึกว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ นึกว่า จี ที เอ ห้า คนดู โอ้ภาพสวยจัดนี่ปรับหกสิบเฟรมมาแล้ว เช็ดดูอ้าวเรื่องว่ะ นี่อุ้ยภาพสวยอยู่นะคนดูผมบอกเลย เฮ้ยเอาว่ะเฮ้ย สวย นี่ถือปงถือปืนได้ด้วยนะคนดูนะ เฮ้ยเกมแม่ง ได้อยู่ได้อยู่แป๊บหนึ่งขึ้นรถก่อน ไปทำ quest ต่อไปก่อนนะครับ ตัวทีพี่ผมก็ไม่อยากจอดขวางหรอกจริงๆเออเสียงเกมแม่งดังจัดเลย นี่นี่เมื่อกี้นี้มีคนผ่านเราไปนะครับ อ้าวเรื่อง Get the fuck อ้าว ใครใครเมื่อกี้นี่ ใครมัน get the fuck out What the heck แกบังอาจมากนะไอ้หนู เดี๋ยวผมขอขยับกล้องปั๊บปึ๊บโอเคให้มันตรงกลางจอหน่อยนะท่านผู้ชมนะ เอ้ยอย่ามามีกระแหล่มกับพี่นะพี่เปิดหมดนะบอกก่อน สวยเข้าไปในนี้ก่อนนะครับ โอเคมีอะไรในนี้ไหมนี่ ขึ้นรถก่อน จวบวู้ฮู้ อ้าวลืมลืม ไม่ใช่ quest นี้มันต้องมาคุยกับไอ้นี่คุยกับเคนะครับ โอเค โอเค นี่มันให้เราไปไหนฝั่งนู้นนะครับ รู้สึกว่ามันเปลี่ยนรูปแบบการเล่นเนื้อเรื่องไปเลยนะท่านผู้ชมนะตอนที่ผมแบบ test รอบรอบก่อนนะครับ drift เลยจ้า drifting ซิ่งสายฟ้า โอ้โหเฮ้ย อ้าวเรื่อง เอามาข้างในครับจอด ท้าทายก่อนเข้าไปก่อน อ้าว มากับเพื่อนเรานะครับคนดูตอนนี้บวกได้ดิครับ เฮ้ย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 เอ้เสื้อเขียวนี่จาก จี ที เอ ห้าหรือเปล่าวะ <laughs> ลากหัวโนตึงลากหัวโนตึงสวย เอาบอมไหมล่ะคนดู สวยเก็บหมดครับเอาจัด นี่ของอะไรอ่ะ เปิดใช้งานกลไก เว้ยไอ้นี่มันมีชั้นใต้ดินลงไปข้างล่างนะโอ้โหมาถล่มเลยดิล่ำเลยดิครับ โคตึง ล่ำเลยดิล่ำเลยดิเฮ้ยนี่มีระเบิดไอ้นี่มีระเบิด สวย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  ปืนเราไม่ค่อย work เลยปืนนี้เปลี่ยนก่อนตรงอันนี้ เข้าหัวเข้าหัว เฮ้ย สวยดอกละห้าสิบ มันแรงไหมนี่คนดูดอกละห้าสิบนี่เอาปืนนี้ดิ โอ้ยนี่แรงกว่าเว้ย ระเบิดระเบิดเพื่อนระเบิด เอาเว้ยเอาเว้ยสวย
Seems to be a
โคตรตึง
Yeah, all the gangster strongholds of Los Espiritus are on the computer.
โอเคเข้าฐานคอมพิวเตอร์ ได้แล้ว เอาว่ะเอาว่ะ ยังไงยังไงเพื่อน
Never thought the Iguana Gang has such ambition.
Fuck! Let's wipe out iguanas, every single strongholds first.
ฐานที่บ้าน มัน
Perhaps one day we'll rule Los Espiritus! Ha ha!
โอเค มาครับที่นี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขอปรับอันนี้ก่อน nice ทีนี้มันให้เราไปไหน ขึ้นไปด้านบนเหรอหรือยังไง เปิดกล่องเหรอนี่ไงกล่องตรงนี้นะครับเปิดกล่อง very good โอ้โห ของดีใส่ชุดเกราะก่อนเลย นี่อะไรอ่ะ โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับตัวเกม Free City นะท่านผู้ชมนะไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำใหญ่ใต้คลิปเนาะท่านผู้ชมเนาะสำหรับวันนี้พี่โก้ขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าโคตร
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย